กราบนมัสการครับปู่กราบนมัสการครับ
เจริญพร
สาธุสา
อ่าบ่าวแอมเมืองอุบลโอ้ยห่างเหินกันไปโดนแสนโดนนอ
ครับผม ครับผมปู่
อ่าผู้ลางคนก็จำเสียงหลวงปู่ได้หลวงปู่ผีภาษาอำเภอห้วยขาแข้งเอิม
ครับ
อำเภอลานสักเด้ออยู่ห้วยขาแข้งอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี
ครับ ครับปู่ครับผมสาธุสาธุ
กาใช้เวลาจักสิบนาทีนะคุยกันญาติโยม
ครับ
ทุกผู้ทุกคนจะพึ่งหมุนคืนไปใส่เด้อเดี๋ยวสิมีข่าวดีบอกเด้ออย่าพึ่งหมุนคืนไปใส่ฟังให้จบนะประมาณบ่เกินสิบนาทีเด้อ
ครับ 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 ครับผมปู่
ก็ขอเจริญพรไปยังญาติโยมทั้งต่างประเทศและในประเทศไทยตลอดทั้ง เอฟ ซี ของบ่าวแอมเมืองอุบล
ครับผมปู่สาธุสาธุครับ
แต่ว่าสิยังบ่ลืมหลวงปู่
ครับ
ปราสาทเด้อ
ครับปู่
มันทั้งสี่การเป็นกันมาหลวงปู่ปราสาทมาตั้งวัดหรือว่ามาพัฒนาอยู่ห้วยขาแข้ง
ครับ
เอ่อ หลายปีละสามสามปีนี่แหละมาจากแม่สอดมาจากพุทธมาอยู่นี่เลยนี่ละสามปีเข่าแล้วเด้อ
ครับปู่
บัดนี้บังเอิญมื้อนั้นมันวันที่สิบสิบสองสิบสามธันวาคมก็เลยคิดว่าคิดอยากไปไหว้ก่อนปีใหม่ไปไหว้สวิลาหรือว่าร่างของหลวงปู่สวงที่วัดไผ่พัฒนาก็เลยเดินทางมา
ครับ
ก็บ่มีเงินดอกได้ยืมยืมเงินญาติโยมเอ่อสี่พันบาทก็เลยนั่งรถเข้ากรุงเทพเลยนั่งรถจากกรุงเทพหมอชิดมานี่แหละมาลงภูสิงห์นี่แหละก็ไปไหว้เพิ่นไหว้เรียบร้อยแล้วก็เดินทางกลับพอดีมันค่ำก็เลยนอนอยู่วัดขายุ่งหนึ่งคืนวัดเอ่อหัวขายุ่งหนึ่งคืนแล้วก็เดินทางต่อ
ครับ
บังเอิญเมื่อวันที่สิบห้าเออสิบสี่สิบสี่สิบสี่ธันวาคมมีเอ่อญาติโยม ที่เพิ่นทำช่องบ่ค่อยดังหรอกเพิ่นมาขอเพิ่นโทรมาขอว่าอยากดัง
ครับ
เพิ่นเพิ่นดังหมดแล้วหลายคนละที่ดังจากหลวงปู่ไปจากคนเบิ่งหมื่นฟังหมื่นก็คนกายก็เป็นสองสามแสนคนละบัดนี้บ่โทรหาหลวงปู่เลยหลวงปู่เดือดร้อนก็บ่โทรหาเลยว่าแต่เถาะโทรไปก็บ่ตอบโทรไปก็บ่
ครับ ครับผม โอ้ครับ ครับผม
เอ่อบ่โทรกลับมาอยากอัดก็บ่ได้อัดเลยเลยอัดช่องบ่ดังนะ
ครับผม
ก็เลยได้เลยบอกหวยเพิ่นไปงวดนั้นวันที่สิบสามธันวาคมได้บอกไปเอ่อห้าเจ็ดแปดกับเจ็ดแปดห้ามันก็เลยออกก็เลยถือทัดเล่นก็เลยถือนโยมตอนนั้นเนาะ
ครับ โอ้ ครับผม งวดที่ผ่านมาครับ
พอดีหลังจากออกแล้วไหว้หลวงปู่แล้วคิดว่าโยมที่โทรศัพท์มาได้บอกเบอร์โทรศัพท์พร้อมคิดว่าสิมีคนโทรศัพท์มากับบ่มีผู้ใดโทรศัพท์มาหาเลย
ครับ
เอ่อคงสิบ่ช่องบ่ดังกับบ่จักนะ
ครับ
หรือว่าเขาเจ้าอาจสิบาเลขอันซื้อบ่ได้ก็บ่จักมันบอกไปหาเจ็ดแปดมันก็หาเจ็ดแปดมันก็ถูกแล้วก็เจ็ดแปดห้าก็ถูกนะบอกทั้งล่างทั้งบนถูกตัดเล่นเอานะ
โอ้ครับผม ครับ
เอ่อพอดีช่วงนั้นหาเบอร์ของบ่าวแอมบ่พอ
ครับ
พอมื้อนี้เลยโทรหาบ่าวแอมเลยตอนนี้
โอ้สาธุครับผม
หลวงปู่เลยตัดสินใจหลวงปู่ประสาทเสด็จสิกลับเงินหมดดีเงินสี่พันก็หมดเรียบร้อยแล้วเดินทางจากภูสิงห์ไปน้อยน่าเจริญน่าเจริญเข้าปราสาทเข้าสังฆะ
ครับ ครับ
ประคนใช่เพิ่นเพิ่นให้ขึ้นรถก็บ่ยอมขึ้นว่าไปช่วงของก็ว่า
ครับผม
ตายก็ตายดาบหนาเด้อสิกลับอุทัยธานีห้วยขาแข้งหรืออำเภอลานสัก
ครับ
ในขณะตอนนี้ได้มาพักอยู่ยางมาเรื่อยเป็นเวลาเจ็ดแปดมื้อเลยเนี่ยเจ็ดแปดคืนแล้วเลยมานอนอยู่ตอนช่วงนี้อยู่นอนอยู่ระหว่างอำเภอสีคิ้วสิไปด่านขุนทดตอนนี้นะ
ครับ ครับปู่ อืม อยู่สีคิ้วครับปู่ครับ
เอ่อระหว่างที่แยกสีคิ้วมุ่งหน้าไปด่านขุนทดสามแยกด่านขุนป้อมตำรวจเลี้ยวซ้ายลงชัยบาดาลลัดไปผุนเลยตากฟ้านครสวรรค์เก๋ายางไปเรื่อยๆนะฮอด
ครับ
อุทัยธานีนะ
ครับปู่
บัดนี้เลยมื้อคืนก็เลยนอนอยู่ไอ้เลยสีคิ้วไปนะ
ครับ
ไปนอนอยู่กระท่อมหนึ่งยังบ่ถึงด่านขุนทดดอกพอดีเอ่อมีคนมามีเสียงคนมาบอกว่าว่าเอ่อหลวงปู่มานอนอยู่สิหลวงปู่อยากได้เลขบ่สิบอกไปบอกโยมนะเด้อหัดให้โยม
ครับผม
เอ่อสนใจพะนะ
ครับผม
ตัวใดล่ะพะนะก็เลยเล่าเลยบอกเขียนให้เลยแล้วเขียนให้เลขสองตัวหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ย
หนึ่งเจ็ด ครับ
จ้าแล้วบอกหนึ่งเจ็ดล่างเด้อหลวงปู่พะนะ
ครับ
บอกโยมเป็นล่างเด้อหนึ่งเจ็ดพะนะเอา
ครับ
ก็สิได้บอกโยมหาช่องไสบอกโทรไปใช้เขาเจ้าก็บ่สนใจเขาเจ้าว่า
ครับ
เอ่อเขาเจ้าว่านี่เขาเจ้าว่ามันคิวเต็มยังเต็มนะเลยก็เลยอยากให้โยมทุกผู้ทุกคนฟังรายการอยู่นี่ถ้ามันออกหนึ่งเจ็ดหรือว่าออกที่บอกไปแล้วเนาะ
โอ้ ครับ
บอกไปแล้วหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่ก็ให้โยมโทรหาแน่แล้วก็ได้ทำบุญนำกันสร้างวัดนำกัน
ครับ ครับ
เอ่อบ่แม่นบ่แม่นเลี่ยไรเด้นี่แต่ว่าสำหรับ
สาธุสาธุครับ ครับแม่นครับผม
ขี่รถนี่ก็บ่มีปัจจัยที่นั่งรถกลับนะ
ครับผม
เออเพราะว่า
อืม
ตอนมากอะตั้งใจมากอะยืมโยมมาก สี่พัน บาทมันก็หมดแล้วเนาะ
อืม ครับปู่
สิมายืมอีกก็เป็นหนี้เพิ่นอีกก็เลยบ่
ครับ
ก็เลยแสดงยางตายดามหน้าตอนนี้อยู่ใกล้ถึงด่านขุนทดแล้วล่ะพักอยู่ข้างทางริมทางอยู่นะ
ครับ ครับ
นี่ครับจากอุทัยธานีเอาจะเริ่มจำเลยนึงเด้อหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเด้
หนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อคงจะเป็นข้างล่างละมั้งนะ
ล่างครับผม สามตัวบนเหรอครับ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้ว บัดนี้อยากให้โยมญาติโยมผู้ใดอยากติดต่อหลวงปู่งวดนี้หรืองวดต่อไปหรือว่าที่เป็นเลขเล่าพัฒนาหรือว่าปีใหม่อวยพรไก่ถามข้าวถามข้าวกันอยากพยายามไปเยี่ยมกันโทรหาได้เด้อ
ครับผม ครับผม
บอกเบอร์โทรได้บ่
ได้ครับผม ปู่ได้ครับ
เออบางซองเพิ่นบ่ให้บอกเบอร์โทรนะเพิ่นบ่ให้บอกเลขบัญชีแล้วบ่บอกเบอร์โทรก็บ่เป็นหยังไปบอกแต่เบอร์เบอร์โทรเนาะ
บอกเลยครับเบอร์ใดครับปู่ ครับ บัดห่า อั่น เอฟ ซี ใจดีใจบุญสุนทานช่วยค่ารถปู่เนาะครับเนาะ อันนี้บ่แม่นเรี่ยไร
แม่นอยู่
ครับ
ค่ารถผู้กลับอุทัยธานีแล้วบ่ตรงๆตอนนี้อยู่ใกล้ถึงด่านขุนทดแล้วล่ะสามแยกด่านขุนทดแล้วยังแต่ว่าสิบ่ยอมสิบ่ยอมขึ้นรถบ่ยอมโบกรถนะ
ครับ
เออแล้วบัดนี้เขาไม่สันก็สันบ่สันกันก็บ่เป็นหยังพอร้านค้าก็พอได้พระเจ้าท่าน้ำก็ได้น้ำสันไปทางเอาเบอร์โทรหลวงปู่สิเด้อ
โอ้สาธุ ครับ ครับ
ศูนย์ แปด สอ
ศูนย์แปดสองครับ
แปดหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งเก้าครับ
เจ็ดศูนย์เจ็ดหก
เจ็ดศูนย์เจ็ดหกครับ
เออแต่ฟังรายการบ่าวแอมเลาะทุ่งหรือว่าคนดีมีน้ำใจมีคนเดียวที่บอกของออกอากาศในโลกให้ออกเลยทุกคนนี่
ครับได้ครับ
คิวบ่ว่างเต็มมือสั่นเต็มมือที่ตอนนั้นคือโทรหาหลวงปู่ดีแท้
บ่ <chuckles> อืมบ่เป็นหยังครับ
ไม่เครียดบ่บ่บ่ให้อยากบ่อยากให้หลวงปู่ไปซ่องอื่นอยากให้อยู่แต่ซ่องกับของกันนะ
โอ้ครับผม
บ่แบบว่าสิก็มีเนาะเอ่อกับบ่เป็นหยังดอกโยมเอ้ยตามบุญตามกรรมตายก็ตายอย่างไปตอนนี้อยู่เลยสีคิวมาและล่ะสิไปด้านงนโพด
อืม
มื้อแลงคือสินอนเลาะๆนี่แหละเลาะๆไอ้คอกระท่อมแถวๆริมทางด้านงนโพดนี่แหละจะเลี้ยวซ้ายลงใช้บาดาลไปพุนละนะ
ครับ
ฉะนั้นก็ตามนี้นะโยมก่อนที่จบไปก็ขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนถ้าถือหรือบ่ถือจังใด หนึ่งเจ็ดนี่ถ้าออกหรือบ่ออกจังใดก็ขออภัยเด้อโยมเด้อเพราะว่า
ครับบ่เป็นหยังปู่ครับ
เป็นคือยังผีมาบอกเมื่อคืนนี่อยู่เลยสี่แยก สีคิ้วไปนะ
ครับผม
มันมันสิเป็นเอ่อเลยปั๊มน้ำมันไปจังน้อยแล้วมันสิเป็นก็มีกระท่อมเลยตังกดนอนอยู่หั่นนะมาบอก
โอ
เมื่อ้คืนนี่บอกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะ
ครับ จึงหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับปู่
จ้าจ้าขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคน
เน้นๆเลยครับ สาธุ
เป็นอย่างขอให้ร่ำให้รวยบ่พอรวยก็ขอให้รวยบ่ว่าได้ก็ขอให้ได้ปีใหม่แล้วก็ขอให้ราบรื่นไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกประการนี่กลับไปกราบหลวงปู่สวงมาก็เดินทางกลับขออำนวยพรให้ญาติโยม
สาธุ
เอฟ ซี ทั้งต่างประเทศในประเทศฟังอยู่ขอให้โชคดีมีโชคทุกผู้ทุกคนขอเจริญพร
สาธุสาธุกราบลาครับหลวงปู่กราบลาครับ ครับผม ครับผมท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขของหลวงปู่ป่าช้าครับ เลขสองตัวเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับ เอฟ ซี เนาะเบอร์โทรศัพท์ของหลวงปู่ก็มีแหละครับเดี๋ยวบ่าวแอมมาทงนี่ก็สิร่วมทำบุญกับหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะอ่ะขอให้มีโชคใหญ่ครับงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาทงกศิราท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าหันถึงไปใส่ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ